ฮัลโหลครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมา เล่นเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้หา map อื่นๆมาลงบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เล่น All Star แล้วเบื่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ map นี้ชื่อว่า map อ้าวไอ้เหี้ยกูลืมชื่อ map แบบ กูลืมชื่อ <laughs> แบบชื่ออะไรวะแบบชื่อว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าตาแบบให้นะครับนี่แบบนี้นะครับ โอเคลืมชื่อแล้วโทษทีครับคนดู โอเคก่อนมาทำคลิปนี้ก็จำได้อยู่นะพอทำก็ลืมนะ โอเคครับผมก็ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแบบนี้นะครับเป็นแบบ แนวคล้ายๆจะบอกยังไงดีอะคล้ายๆกับเกมไอเกมหมานั่นน่ะไอหมาแมวอะ ไอ Pet Sim อะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นแบบแนวตัวการ์ตูนอนิเมะมากกว่านะครับ แบบมันชื่อว่า Anime Champion ครับน่าจะอันนี้แหละ Anime Champion ครับ เกี่ยวผม กูลืมได้ไงเนี่ย นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่ม Day 1กันเลยนะผมไม่ทำกากไปเทปนะกูทำแบบ Day 1 Day 2 Day 3นะก็ฝากติดตามดูด้วยครับทุกคน นะครับ เริ่มเกมมานะครับผมก็นี่นะครับฟาร์มตามปกติเลยนะ ก็ตอนนี้เพชรก็มี0เพชรนะครับเงินก็มี 7,000 นะ ไม่ได้ใส่โค้ดไม่ได้อะไรเลยนะ ก็ไปสุ่มตัวละครมาจากตู้แล้วก็เอามาใช้นะครับตอนนี้ใช้ พิกโกโลนะครับกับ คุริลินนะครับนี่ สับตัวนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในการฟาร์มนะ น่ะดูดิต้องฟาร์ม damage ให้ครบ 10,000 แล้วก็ต้องไปตี teleport เหรอ อ๋อต้องไปเปิดประตู teleport ไป ด่านวันพีซนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ quest ด่านแรกก็ ยังแบบโง่ๆ <laughs> ก็มันก็แบบนี้แหละแรกๆอ่ะแรกๆก็มันกากๆไกลๆแบบนี้แหละ โอเคครับก็เดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง เดี๋ยว quest เสร็จอะไรเสร็จ เดี๋ยวผมตัดมาให้อีกทีนึงนะ มันจะได้ไม่ยาวด้วยหรือใครอยากดูยาวๆก็บอกกันก็ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ ครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผมมาอยู่ที่ โลกที่2นะครับไม่ใช่โลก2นี่มันอยู่ที่ ด่านที่2หรือว่าโว2นะครับเป็นไอ้นี่นะครับนี่ ด่านวันพีนะครับก็ผมมาถึงนะครับผมก็ยังไม่ได้สุ่มตัวอะไรเลยนะ ก็มาฟาร์มเนี่ยพวกทหารเรืออะไรแบบนี้ก่อนนะ ก็ฟาร์มไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ก็ใช้เวลานานนะครับผมก็เลย ไล่ฟาร์มไล่ตีเรื่อยๆหาเงินมาก่อนนะช่วงนี้ไม่มีตังค์ เดี๋ยวเราฟาร์มเงินเสร็จเรา ทำ quest เสร็จเราก็มาสุ่มนี่สุ่มตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลย น่าจะเห็นกันอยู่เนาะ แล้วเราก็สุ่มหาซันจินะครับ เพราะว่าซันจิมันอยู่ระดับ legendary เอ้ย legend หรือเปล่าวะ legendary อ่ะ น่าจะประมาณนั้นแหละตอนนี้ผมก็ได้ลูฟี่มาหนึ่งตัวนะครับ เป็น epic 3ตัวเลยนะเอ้ยใช่หรือเปล่าวะเรามี epic ปะเอ้ยไม่น่าใช่ epic หรอก แล้วก็นี่ครับฟาร์ม ส่วนบอสก็โอ้โห บอสนี่แบบตีแทบไม่เข้าเลยนะ ต้องแบบ ตีนานอะนานมากๆเลย แต่ก็คุ้มนะผมก็เลยตีเพราะผมขี้เกียจเดินนะผมก็เลยนั่งตีบอสซะเลย จะได้แบบมีตังอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นพวก speed พวก luck นะครับ สามารถกดรับได้ บางอันมันต้องเอานะครับ แต่บางอันมันรับได้แบบรับได้เฉยๆนี่แหละ มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผม หลังจากนั้นผมก็นั่งตีไปเรื่อยๆครับ ตีบอสจนกว่ามันจะตายนั่นแหละ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตีบอสตายไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้เงินมา 27,000ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย ครับ หลังจากนั้นผมก็ ดู YouTube ไปแหละ ผมยืนเหม่อดู YouTube แล้วก็ไปทำภารกิจครับนี่ ประมาณนี้ครับไอ้ที่ reroll นะครับ มันให้เรามา reroll 5รอบนะครับ เราก็กด reroll ไปครับผม เลือกตัวแล้วก็ reroll แล้วผมก็ reroll ไม่ผ่านนะเพราะว่าหินไม่พอนะมันต้องเอาตัวอะไรก็ได้อะตัวกากๆอะแล้วก็ reroll ไป ตอนนี้หิน reroll ไม่พอนะครับผมก็ กำลังงมหาตัวที่มัน reroll ได้อยู่ แต่ก็มันไม่มีนะผมก็เลยจะกลับจากนั้นผมก็เปิดไกด์ดูต่อนะครับ ก็ไม่รู้เรื่องไง ก็เปิดไกด์ดูต่อผมก็ไปนั่งฟาร์มต่อนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปตีต่อ ก็ใครอยากดูช่องที่แบบเป็นไกด์นะผมไม่ได้ทำเป็นไกด์นะผมทำเป็นแบบ เพื่อแบบบันเทิงเท่านั้นนะ ก็ทำไว้ดูทำไว้ให้คนดูดูได้เลยครับ สำหรับใครที่อยากได้แบบว่า วิธีทำ quest วิธีเดิน quest อะไรแบบนี้นะครับ หรือหาของอะไรแบบนี้นะครับผม ตอนที่ผมเล่นอ่ะ ผมดูอยู่2ช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ในคลิปให้นะ ว่าช่องไหนนะ ครับ นี่เป็น2ช่องนี้นะครับ ที่ผมดูใครอยากไป ไล่ quest หรือไล่ทำหาตัวอะไรก็ สามารถไปดูช่องพวก พี่แกได้นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ ช่องไว้ตรงที่คำอธิบายคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ ครับหลังจากนั้นผมก็มาย่อยนะครับมากด feed แล้วก็มาตีบักหัวทองเนี่ยตัวอะไรไม่รู้ รู้จัก จำรู้จักอยู่แต่จำชื่อไม่ได้เขาก็นั่นแหละก็มาตีมันเหมือนเดิมก็ตีไม่ค่อยเข้าหรอก แต่ก็รู้สึกว่าตีไวขึ้นนะหลังจากได้ซันจิมา ผมแนะนำให้ช่วงแรกนี่ไม่ต้องหวัง mythic นะครับหวังแค่ legend ก็พอนะครับ legend 3ตัวมารุมกระทืบมันอะ ครับช่วงแรกก็สบายครับชิล บอกเลยก็นั่ง AFK ไปครับแต่อย่ายืนนานนะเดี๋ยวมันโดนเตะออกจากเซิร์ฟ ไม่ใช่โดนเตะดิมันจะเป็นยังไงไม่รู้อะมันไม่ให้ยืนนิ่งนานเท่าไหร่ดีแหละ มันจะไปได้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็ตีต่อแล้วก็มา นั่งสุ่มต่อนะครับตีแล้วก็นั่งสุ่มต่อ แล้วผมก็ขอสุ่มเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับนี่ก็ได้ซันจิมา1ตัวแล้วนะ โอเคครับผม ไปแล้วก็เกลือยาวๆบอกเลยเกมนี้มันต้องเล่นนานหน่อยครับผมช่วงนี้ผมก็เล่นเกมนี้แหละไอ้ map นี้ดิ เรียก map เรียกเกมนั่นแหละผมก็จะเรียกประมาณนั้นแหละ ครับผม ถ้าผมพูดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าคลิปมันไวนะผมก็ต้องพยายามพูดไว้ด้วยนิดหน่อย ครับตอนนั้นผมก็สุ่มจนเงินหมดตูดหมดกระเป๋าแล้วนะ แล้วเราก็มาเลือกใช้ดิแล้วก็กด feed ไปเลยครับ นี่ตอนนั้นผมกด feed แบบนี้นะผมยัง feed แบบอ๋อไม่เป็นนะ ทั้งหมดอะโอเคนี่ตัวทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ซันจิ2ตัวแล้วก็ลูฟี่1ตัวก็มาตีหาตังค์ต่อครับ ได้เลยครับผม เรามีตังค์มีตัวเสร็จแล้วก็ค่อย ไปเปิดประตู teleport แล้วก็ทำ quest ต่ออะไรประมาณนั้นแหละช่วงนั้นอะ โอเคครับผมหลังจากผม ตีบอสเสร็จนะครับผมก็เข้ามาที่ reroll นะครับนี่ตรงนี้เลย ก็เดินโตเตะไปทั่วนะครับภารกิจมันก็บอกให้ผมไป reroll นะ แต่ผมก็ยังไม่ reroll แล้วก็กลับมากูกลับมาทำไมกูไม่ reroll สักที หรืออะไรกูหาอะไรเนี่ย โอ้โหสุดยอด ไอ้หลอกทั้งตัวเองหลอกทั้งคนดูด้วยเนี่ย <laughs> มึงเดินไปที่ reroll แล้วมึงก็ warp กลับดินะโอ้โหสุดยอดจริงๆพี่เอ้ย โอเคหลังจากกลับมาแล้วไก่ข้างบ้านกูมันร้องอะไรอ่ะ เอ้ยกูทำคลิปอยู่ไอ้ไก่แจ้ไอ้เหี้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็มาฟาร์มปกติก็ต่อ แล้วก็ quest มันให้ไปเก็บอะไรสักอย่างผมก็ต้อง เดินตาม quest ไปนะลูกศรนี่ ครับผมก็เดินมาเดิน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  มันก็ให้มาจับแมวสีทองนะครับหนึ่งตัวแมวหรือกระต่ายหรือหมาอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ ครับเราก็จับไปหนึ่งตัวแล้วครับแล้วก็ quest ต่อไปมันให้เรา reroll S rank นะครับคือ เราต้องไปรียา รีโลอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เราต้องได้รวมๆแล้วอ่ะคือ S เว้ยอันนี้ทำยากนะตอนแรกอ่ะ ว่าผมไม่ค่อยมีหินไอรีโลไง ยังไม่ได้เก็บแมวไง เก็บไม่ค่อยเป็นก็ฟาร์มต่อเลยนะ โอเค หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มไอ้ตัวนี้ยาวๆเลยนะ ผมก็ไม่อยากจะให้มันเสียเวลามากนะ ผมก็ขอตัดเลยแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวตัดไปสักที่อ่ะ โอเคครับ หลังจากผมฟาร์มบักหัวทองเสร็จ ผมก็วางมาที่ reroll นะครับ แล้วก็ไอ้ข้างบ้านกูมันขันอะไรเนี่ย โอเคครับ เราก็มาที่ reroll กันเลยนะ แล้วก็มาเลือก reroll นี่ครับ แล้วก็ reroll ครับ ตอนนั้นกูก็ครับ reroll ไม่เป็นโอ้ยชิบหายเลย แล้วก็ reroll มั่วๆซั่วๆไปครับ โอ้โห ทำไมกูเกลือจังเลยวะเนี่ย ได้แต่ C กับ B หลังจากนั้นผมก็ reroll reroll แล้ว reroll อีกไก่แม่งร้องจังเลยข้างบ้านเนี่ย เป็นไรเนี่ย ไอ้เหี้ยตอนกูไปทำคลิปไม่ร้องเลยสักแอะ เฮ้ยมันจะร้องอะไรอ่ะไอ้เวรดิ ยังไม่รู้ในคลิปมันได้ยินหรือเปล่านะไอ้เหี้ย ร้องไม่หยุดเลย แม่งเดี๋ยวกูจับต้มแม่งหรอก แล้วหลังจากนั้นเราก็ reroll โง่ๆไปครับไม่ได้อะไรเลย เราก็ reroll ไปครับไก่แจ้เหี้ยนี่ก็ขัดไม่หยุดเลยกูยิ่งเครียดๆอยู่เนี่ย reroll ไม่ติดเนี่ย สักบาทสักบอดีไก่เนี่ยไอ้เหี้ยต้มแม่ง จริงนะไม่ stream มาทำคลิปแม่งไม่ขัดเลยนะนั่งเล่นนอนเล่นโทรศัพท์ไม่ร้อง ไก่ใครแม่งไม่รู้ ตะวันกูต้มกินแม่งหรอก พูดเล่น <laughs> หลังจากนั้นผมก็มาไล่ทำภารกิจ reroll S นะครับ คือรวมๆแล้วคือต้องได้ S นะครับ ผมก็ไม่ได้สักทีนะเลยเปลี่ยนใจละ แล้วก็มาเปิดประตูทหารนะครับ DPS ต้อง 1,000 นะครับ ถึงจะเปิดประตูนี้ได้นะครับ หลังจากเปิดมากูก็ฟาร์มต่อเลยนะครับทุกคน ผมก็ฟาร์มบักอันนี้ต่อ แล้วก็ฟาร์มต่อครับ แล้วก็ไปตีนี่ มอร์แกนนะครับ ผมจำชื่อได้ ตีไปครับ ตีไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ อันนี้ซัดจิ3ตัวแล้วนะ ก็แบบโอ้โห ตีแบบไม่เข้าเลยอ่ะ หลังจากนั้นผมก็ตีมอร์แกนไปเรื่อยๆครับ ตีจนกว่ามันจะตายอ่ะ เอาแล้วหลังจากนั้นผมก็ตีบอแกนมาหลายตัวแล้วครับอันนี้ก็น่าจะพอแล้วตีตัวเนี้ย ครับผมก็ตีแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ต้องไปนั่งหาแมวนะครับ ผมก็เดินโตตีรอบเมืองไปเลยนะเขาบอกว่าเก็บเมืองนี้ง่ายสุดนะถ้าเก็บเหรียญแมวอ่ะ ผมก็นั่งดูทิกอ่ะ เดี๋ยวใครหาไม่เป็นนะหาไม่เจอก็เดี๋ยวผมทำคลิปสอนไว้ให้นะถ้าว่างๆน่าจะมีคนทำอยู่แล้วแหละ นี่ครับจุดแรกแล้วก็แถวนี้นะครับจุดสองนะมันจะอยู่ตามซอกนะทุกคนแถวนี้แหละ มันอยู่ทุกที่เลยนะเกาะเนี้ยแล้วก็อยู่ด้านบนนะตรงบันไดเดินขึ้นมาก็มีนะ แล้วด้านหลังนี้ไม่มีนะแต่ในคลิปเขาบอกมันมีนะ แต่ผมหามันไม่มีไงผมก็จะบอกว่ามันมี แล้วก็อยู่แถวๆพวกโต๊ะน้ำชาอะไรแบบเนี้ย เราต้องหาไปเรื่อยๆครับกูหามานานแล้วเนี่ยยังไม่เจอสักทีเลยนะ <laughs> มันยังไม่เกิดเลยนะ มันก็ไม่เกิดอ่ะผมก็หาตามที่จุดมันเกิดนั่นแหละปกติมันก็เกิดเยอะนะถ้าเราเล่นอ่ะ ครับผม แล้วก็ยืนมือให้มันเกิดสักพักก่อน แล้วผมก็เดินหาต่อนะครับก็ไม่เกิดอยู่ดี <laughs> มึงไม่เกิดเลยนะ โอเคครับหลังจากหาแมวนะครับผมก็ตัดมาเลยนะเพราะว่า มันนานมากกว่ามันจะเกิดนะผมก็มารับ quest เอาไหมมาส่ง quest แหละ quest แรกทำเสร็จแล้วแล้วก็มาทำ quest นี้ต่อนะครับดี ครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ตัดสำหรับแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อที่ ด่าน My Hero Academy กูอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว คลิปหน้านะครับเรามาทำต่อเป็น day ที่2นะครับมาด่านนี้แล้วนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมัน ยืดยาวเกินไปนะหรือใครอยากดูยาวๆก็บอกผมได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาดู ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผม